สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมพรหเมธอาริธานวิศวกรอาวุโสจากบริษัท Toshiba Lifestyle นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับหัวข้อเครื่องกรองน้ำ RO รุ่นใหม่นะครับ TWP-W1743 นะครับ ที่มีคุณสมบัติพิเศษก็คือเป็นระบบ IoT นะครับ หรือว่าเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Toshiba T Smart Life ได้นั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆทีมงานบริการหลังการขายทุกท่านนะครับ ใน EP ที่ 3 นะครับ ผมก็จะพูดถึงในเรื่องของการใช้งานนะครับในครั้งแรกนะครับ เมื่อเราต่อไส้กรองเรียบร้อยดัง EP ที่ผ่านมานะครับ ก็สามารถเสียบปลั๊กได้เลยโดยที่ ปลั๊ก นะครับ ก็จะมีในส่วนของไส้สายดินในตัวอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นท่านก็สามารถเปิดสวิตช์น้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ ตามความต้องการในการใช้งานได้ หรือหากต้องการใช้งานที่อุณหภูมิปกติก็ไม่ต้องเปิดสวิตช์ทั้งคู่นะครับ ระบบกรองน้ำก็จะใช้งานได้ตามปกตินะครับ ทั้งนี้เมื่อเราเปิดนะครับเสียบปลั๊กหรือเปิดระบบขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ดวงไฟต่างๆนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับที่หน้าจอ นะครับ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึงในเรื่องของการเชื่อมต่อ นะครับ ระบบ IoT หรือว่า Wi-Fi นั่นเองให้ท่านสังเกตนะฮะที่เป็นสัญลักษณ์ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ ก็จะติดปรากฏขึ้นมานะครับ หากเราต้องการที่จะเชื่อมต่อ นะครับ สิ่งแรกเนี่ยนะเราจะต้องมีในส่วนของ Wi-Fi เราเตอร์ที่เป็นระบบ 2.4 GHz นะครับ เพื่อที่จะนำมาเชื่อมต่อ อันนี้ที่บ้านลูกค้า นะครับ ทุกท่านที่ต้องการจะเชื่อมต่อเนี่ยก็สามารถใช้ร่วมกันกับตัวเราเตอร์ที่เป็นตัวกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตในบ้านของเรานี่แหละนะครับ โดยที่ นะครับขั้นตอนแรกในการใช้การเชื่อมต่อก็คือเราต้องกดปุ่ม Wi-Fi นะครับ ให้มันกระพริบแบบในรูป นะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเชื่อมต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมขั้นตอนการเชื่อมต่อกันอีกครั้งใน EP ต่อไป นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เอาไว้เพียงแค่นี้ เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ